เจอนี่มันมีสไลเดอร์ด้วย เนี่ยเธอดูอันนี้สไลเดอร์พี่จะสไลเดอร์ลงเลย
พี่แชมป์พี่แชมป์ต้องอยู่กับน้องลูก พี่แชมป์มาอยู่กับน้องจะได้ช่วยน้อง โอเค
เธอมาทางนี้เธอขา
เอาไปไขลองใหม่ สวัสดีครับ ตอนนี้มาโรงแรมแล้วนะ ลองดูซิว่าจะไขเองได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคเชิญมาเร็ว เอาพี่แชมป์เอาเปิดไฟ
คุณอย่าเพิ่ง
นี่คีย์การ์ดเสียบตรงนี้ไหม
เธออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาคีย์การ์ดมาให้พ่อก่อน
เอาออกไปนะ
มาพ่อช่วยพ่อช่วยนะ ปล่อยก่อน โอเค เชิญเข้าไปดู เสียบตรงนี้นะทุกคน เป็นแม่เหล็ก เอาพี่แชมป์พาดูซิตรงไหนเป็นอะไรบ้างเชิญมา
โอ้
ไม่ดูเหรอ
พ่อเอาสกุชิเอาสกุชิ
เนี่ยอาบน้ำด้วย โอเค
ขอ
พ่อก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
ไปถอดรองเท้าไปถอดรองเท้า
เชอเรามีสองห้องนะครับ
ถอด
จะเล่นถอดรองเท้าก่อน โอเค พี่แชมป์พี่เชอพาพ่อดูหน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตักเอาของเข้าในห้องได้หมดเลยถ่ายห้องนี้
พ่อใหญ่มาก
ห้ามเข้าไปแอบในนี้นะ พ่อหาไม่เจอเลยนะ มันเด็กเข้าไปได้นะในนี้ นี่ตู้ดูตู้ก่อนไหมล่ะ ดูตู้ก่อนไหมล่ะ เปิดทางนี้
โอ้
พี่แชมป์ไม่เชอเล่นซ่อนแอบได้เลยนะเนี่ย
แต่มันเย็นแล้วเดี๋ยวพี่จับ
ใช่ มันเย็นแล้วเดี๋ยวผีจับเล่นตอนกลางวันได้ เอาไปดูที่อื่น
ตอนเช้าเล่นตอนเช้า
เล่นตอนเช้า
ว้าวโซยา
ไปพี่แชมป์พาไปดู พี่เชอมา
อย่าอย่าเพิ่งเปิดมันหนีบเท้า
เดี๋ยวแม่ตาเข้ามาพี่แชมป์พาไปดูสิ
เฮ้ยดูเตียง
โอ้โห
จะนอนเตียงนี้นะ
จะติดใจนอนสองคืนไหมเนาะ
จะนอนเตียงนี้
เชิญนอนเตียงไหน
เตียง
เตียงไหนครับ โอ้โห โอ้โห
อันนี้อย่าทำที่ตกเตียงต้องเอาที่กำแพงไว้นะเธอเบล
โอเค เดี๋ยวพ่อดันที่กำแพงให้
อ้าวไม่มีต่อด้วย
มีดินสอปากกาด้วย เปิดแอร์ยังเนี่ยร้อน
เขาจะทำอะไรอ่ะ
ออกมี front lobby ด้วย ไหนมาดูวิวสิ พามาเปิดม่านหน่อยสิ
อยากวาดรูปอ่ะ
พามาเปิดม่านสิ
ว้าว
ไหนมาดูเชอพามาดูข้างนอกหน่อยลูก เธอเปิดห้องก่อนพี่แชมป์มาเปิดห้องก่อน นี่ นี่นี่นี่เชอเชอเชอ เชอเปิดห้อง เปิดห้อง เปิดเลย
อันนู้น
อันนี้ อันนี้
ไม่มันต้องใช้กุญแจไข
ต้องใช้เหรอ
ใช้
โอเค ไหนพ่อลองไขนะ
ไม่ตักโค
ไหนไหนพ่อลองสิ อ่ะลองไขเองอ่ะ เปิดเลยลูกเดี๋ยวเราต้องเอาไปเสียบไฟถึงจะติด เปิดไหม
ผิดอัน
ผิดอัน โอเค ลองสิ ตอนนี้พ่อกำลังพยายามให้เด็กทำเองทุกอย่างนะครับ ไหนไหนไหนพ่อลองให้ ไหนไหนพ่อดูให้
พี่ปล่อยมาอีกห้องนึงเลย
เชอ มีสองห้องเลยเหรอ อ้าว ห้องนี้เตียงใหญ่เฉย ห้องนี้เตียงใหญ่เฉย เชอชอบห้องไหนแชมป์ชอบห้องไหน
ไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรม เราอยู่โรงแรม โรงแรมนี้อยู่ที่สนามกอล์ฟครับ นี่ไง
กินเหม็นมาก
จริงๆทุกคน เราอยู่สนามกอล์ฟจ้า อยู่ที่ชะอำหัวหินนะครับ เราเพิ่งกลับมาจาก เราเพิ่งกลับมาจากไหนนะ พ่อลืม เราเพิ่งกลับมาจากไหนลูก
พ่อจะอยากตีกอล์ฟ
กลับมาจากประจวบ จริงปะ มันใช้เงินเยอะมากเลยนะ ต้องเชอต้องตั้งใจได้ไหมพ่อพาไปเรียน โอเค บ้าง
แม่
โอเค เชอว่ายน้ำแชมป์ว่ายน้ำไหมลูก
ไม่
แล้วก็มาเล่นอ่างอาบน้ำที่ห้องก็ได้ เอาไว้วางกระเป๋ากอล์ฟ
นี่รองเท้าฉันใส่มาแล้ว
โอเค
นี่รองเท้ามาอยู่ห้องนี้
เอาไปเดี๋ยวเรา
เห็นไม่ได้ต้อง
ไปว่ายนงว่ายน้ำกัน บ๊ายบายก่อนพี่แชมป์บ๊ายบายก่อน
พี่บาย
อัดแล้วจ้า เอาลืม สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
พี่แชมป์ โอเค เราไปว่ายน้ำกันจ้า นี่ครับ
นี่กันนะพูดกันไม่ผมเลยว่าร้านที่นี้
เดี๋ยวก็ผมปิวว่ายไม่ได้ พี่เชอร์เดินไปใช่
ตรงนี้เหรอ
ใช่
อยากถือกล้องอ่ะ
ถือกล้องได้ ไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน
เออกำลังจะไปไหนนะ
กำลังไปสระว่ายน้ำระวัง
กำลังจะไปสระว่ายน้ำ
ถือเดี๋ยวคนปวดหัวอย่าใส่เร็วค่อยๆใส่
สระว่ายน้ำอยู่ไหน
อยู่ที่สนามกอล์ฟลูก
อยู่ไหนอะ นี่เหรอ
เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ
ทางนี้เหรอ
ไหน
นี่เหรอ
เออเห็นสระว่ายน้ำไหมลูก
อ๋อสระว่ายน้ำอยู่นี่
โอเค ไปสระว่ายน้ำกัน
ไม่มันเล็ก มันไม่เล็กนะมันใหญ่กว่าที่คือเราเคยมาอีกนะ โอ๊ยอะไรเนี่ย
ว่ายได้นานนะ
มีชูชีพด้วย
ไหนแชมป์มาเห็นหน้า
เอา
แชมป์เอาเห็นหน้าแชมป์ดีกว่ากล้องมาก่อน กดหยุดก่อนคุยกับกล้องตอนนี้แชมป์อยู่ที่โรงแรมแล้วค่ะมาสระว่ายน้ำแล้ว
โรงแรมอะไรจำไม่ได้
โรงแรมเลควิว
เพราะมันมีสองสายเล็ก อันนี้กับอันนู้น พอจับตัวก่อน ใช่เหรอ พ่ออยาก
พี่แชมป์คุยกับกล้อง
ลงน้ำเลยได้ไหมอ่ะ
เอาลงน้ำไม่ได้กล้องลงน้ำพ่อไม่ได้หยิบมา
กล้องลงน้ำพ่อมีด้วยเหรอ
นี่เดี๋ยวคราวหน้าพ่อเอามา สวัสดีครับตอนนี้มาถึงสระว่ายน้ำแล้วเราอยู่ที่สนามกอล์ฟ
จับน้ำสิอุ่นเหมือนน้ำร้อนเลยอะ
เลควิวอุ่นใช่ไหม
เหมือนน้ำร้อนมาก
ไหนแชมป์ลองจุ่มให้พ่อดูหน่อย
พ่อจับดูสิ
อ่าเล่นได้นานครับ สระว่ายน้ำแบบอุ่น
จะไปเลย
เรามาเที่ยวประจวบแล้วขากลับเราก็มาที่
แม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ชะอำหัวหิน จองดูโรงแรมไปดูโรงแรมมาเอ๊ะทำไมในสนามกอล์ฟมีโรงแรมด้วย แล้วถูกด้วยนะ พันสองร้อยห้าสิบบาทรวมภาษีกับ service charge แล้ว
เร็วๆ
จองมาสองห้องเลยติดกันหมดไป สองพันห้าร้อย
ยัง
สระว่ายน้ำใหญ่นะ
อ๋อมันอุ่น
อุ่นใช่ไหมถ้างั้นเล่นได้นานลูก
พ่อจะอยากไปสระอยาก
ถ้างั้นต้อง ถ้างั้นต้องใช้
อยู่ที่
ใช้ชูชีพ
ใช่
มา
อ่ะแล้วจะให้ชับลงมา
พ่ออยู่คนเดียวไงลูก เอาใส่ติดแป๊กก่อน อ่าโตแล้วต้องหัดดูแลตัวเองใส่ชูชีพเองให้ได้
โดนเท้า
ใส่ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลง พาน้องไปด้วย อันนี้กำลังฝึกให้พี่ดูแลน้องนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างกันเอง
รวมหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ ลึก ไป ลง
ไม่จะจะอ้อ
อ้อมไปสิไปเชิญไปพ่อพาเดินอ้อม
หล่นด้วย
ไป ไหนมั่ง ไหน
อ๋อ
เนี่ยเหรอ อันนี้ลึกเท่าไหร่ อ๋อเชอเดินอ้อมได้ นี่เชอเดินลงไปตรงนี้ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ใช่สระเด็ก อันเนี้ยสระผู้ใหญ่ลึก เพียงแค่ว่าเขาทำวงกลม
อันไหนอ่ะ อันนี้ผู้ชายเด็ก
อ้าวไป
แต่เจอความไม่รู้อ๋ออันนี้สาวผู้ใหญ่
สระผู้ใหญ่เราใส่ชูชีพลูก เนี่ยเชิญเล่นแชมพาน้องเล่นตรงนี้ก่อน
ถ้าอย่างนี้ต้องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาลง
ไม่เอาจะจะส่งนี้
อันนี้สระสระลึกนะ เอาแชมพาน้องไปลูก พี่แชมลงไปก่อน จับน้อง
เย็นไหมเย็นอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
เย็นตรงแขน
ถ้าเกิดน้องจมยังไง
เย็นแค่ตรงแขนอ่ะอันนี้มันเย็นอ่ะ
โอเค ถ้าเกิดจมยังไงพ่อกระโดดลงไปช่วยทันที ทิ้งกล้องเลย
พ่อแจ็คมันมันเย็นแค่ตรงแขนกับกับแขน
โอเค เอาลงไป พ่อไปหยิบกระเป๋ากล้องแป๊บเดียว
แขนกับคอมันเย็นนะ
โอเค โอเค อ่า ใส่ชูชีพ เดี๋ยวรอบหน้าพ่อเอากล้องแบบลงน้ำได้มา แล้วเด็กๆจะได้ถือกันเอง เอาเชิญไป
ไม่เอาโทรศัพท์ก่อนเธอนี่มันมีสไลเดอร์ด้วยเนี่ยเธอดูอันนี้สไลเดอร์พี่จะสไลเดอร์ลง
พี่แชมป์พี่แชมป์ต้องอยู่กับน้องลูก พี่แชมป์มาอยู่กับน้องจะได้ช่วยน้อง โอเค
เธอมาทางนี้เธอขา
คนตีกอล์ฟก็ตีกันไปนะครับ คนว่ายน้ำก็ว่ายกันไป มาเที่ยวทะเลแต่มานอนสนามกอล์ฟอะไรกันเนี่ย
เธอตั้งน้ำพี่แล้วไม่น่ากระโดดแบบนี้ด้วย
ถอดได้ไหมเจ้าค่ะ
ไม่ได้ พรุ่งนี้มีใครอยากดูหิ่งห้อยไหมอะ
แช่มเธอ
ชัวร์ใช่ไหม
ตัว
ที่นี่ไม่มีคนเลยเนาะ ใหญ่ด้วยสงบด้วย
สงบมากเลย
ถ้าเกิดพ่อไม่จองโรงแรมพรุ่งนี้ไว้นะ พ่อให้นอนที่นี่สองคืนเลยเนี่ย ใช่ไหม เอาตามมา
จะตาม
ใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ
เพราะว่าไม่ไหวเลย
เอาไม่ไว้แม่แล้วขึ้นมา
หายหมดแล้ว อ่ะ
ลอยตัวมา
เขาเต็มหน้า
ระวังเตะน้อง
อ๋อ
ครับ
ฮัลโหล
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
เธออยู่เท้าชนหน้าเนี่ย
ตรงนี้ก็สาเด็กเชอ
ไม่ชนนี่ก็ชอบเด็กใช่
นี่ไง
แต่น้ำมันเย็นมาก
ตรงนั้นเย็นเหรอ
วันนี้เย็นตรงนั้นมันอุ่น
เอามาเชอมาหาพ่อก่อน
จากผู้ใหญ่หาเจอไม่ถึงไม่เธอจะไปอยู่ตรงนู้นสิเย็นเย็นเย็น
ถึง ถึง ถึงยัง
อย่าเพิ่งไปทำ
พี่แชมป์อย่าลากน้อง โอเค ถึงไหม เอาเชอมาหาพ่อก่อน นี่ไงแชมป์ก๊อกอยู่ตรงกลางลูก นั่นแหละ มีไหมมีอันไหนออกมาไหม อีกทางนึง อีกทางนึงมีไหม เดี๋ยวพ่อไปดูให้ หาทางเปิดก๊อกดิ ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งมาแล้วนะครับมาฝั่งนี้แล้ว
จะจมน้ำเลยเนี่ย
อ้าวคนนั้นจมน้ำแล้วเหรอ
ยัง
เชอจมน้ำต้องตะโกนเรียกพ่อนะเผื่อพ่อไม่เห็น
พ่อขาไม่ถึง
ลึกเหรอ แต่ว่าสีฟ้าเข้มนี่คือลึกใช่ไหม
ใช่ยกไปเลยที่ตัวสีฟ้า
อ๋อ ไม่รู้จะเล่นกันอีกกี่นาทีเนี่ย ผมว่าน่าจะมีเพราะว่าน่าจะเล่นแบบชั่วโมงนึงอะ ชั่วโมงนึงต้องมีแน่ๆไม่เลิกเร็วแน่ๆอ้าวตอนนี้พ่อตั้งกล้องแล้วให้เด็กๆว่ายน้ำเล่นกันเอง
กระโดดนะ เอามาอะไรให้เนี่ยตามตามพี่ทำแล้วเธอก็ทำพี่เนี่ยโอเคไหมโอเค อย่าทำอยู่ตรงนี้ ไม่จม อ่ะ แล้วหนูบ้าง
จมไหม
เอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึงจะให้พี่จมหยุดแป๊บนึงเธอแล้วไม่เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วพี่ก็กระโดดพี่ยังไม่จมเธอก็ต้องทำให้พี่จม พี่ยังไม่จมแต่เธอจม
จบแล้ว
แต่พี่ยังไม่จม
อะไรจบแล้ว พี่จันตาเสือบ้างตาเสือ
ไม่จม ไม่เธอต้องทำให้พี่จมน้ำก่อน
ฟังเป็นเวลา
อ่ะ เดี๋ยวจะว่า จ้าเดี๋ยวพี่วางให้ แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
พ่อจะตัวนะทับกระเตา
ไหน โอ้โหว่ายน้ำท่าปลาดาว ว่ายเก่งขึ้นนะเนี่ยฮะ
ไปเถอะครับ หนึ่งสองสาม จมแล้วเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่จม
จมน้ำ
ยังไม่จมเนี่ย
เฮ้ยจม
ตามพี่
ไอ้ไอ้เวท
ตามพี่นะ